สวัสดีค่ะ วันนี้เช้าๆนะคะ พามาชมบอนสี สวยๆสดใสเลยนะคะ วันนี้ จะมาเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างนะคะ ระหว่างบอนสีสีแดงสดนะคะ แล้วก็บอนสี สีขาวแล้วก็มีเม็ดสีแดงนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็อากาศเย็นมากเลยนะคะ ที่นี่บุรีรัมย์นะคะ เช้าๆมาไม่ใช่เช้าอย่างเดียวนะคะ ตอน กลางวันก็อากาศเย็นมากนะคะ น่าจะทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็ 2-3 วันก็ไม่ค่อยได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นมาหลายวันแล้ว วันนี้ก็เลย นำบอนสีมาให้ได้ชมกันนะคะ นี่ค่ะ หลังจากเราผสม เปลือกไข่นะคะ นี่ค่ะ มีเปลือกไข่ มีใบก้ามปูผสมดินบ้างนะคะ แล้วก็ มูลไส้เดือน ปูนขาวกันเชื้อรานะคะ ผสมลงไปนะคะ ความงามของบอนสี ก็จะ นี่ค่ะ แข็งแรง เห็นไหมคะ รู้เลยว่าบอนสีเขา นี่ค่ะ โอ้โห แดงเดือดจริงๆนะคะ เดี๋ยวให้ชมต้นแดงอีกทีนี่ โอ้โห ชมทีไรนะ ชอบทุกทีเลย ต้นนี้ศรีเบญจรงค์กระดูกขาวนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวให้ได้ดูใบเขาใกล้ๆนะคะ นี่ โอ้โห สวยมากนะคะ ทุกคน เนี่ย อยากจะให้ได้ชมไปด้วยกันนะคะ ชมความงามของเขา ใบก้ามปูนะคะ สีสันสดใสมากนะคะ บำรุงดินด้วย ใบก้ามปูนี่ ดูบอนสีเขานะคะ กัดสีเต็มใบ สีแดงนี่คือใบล่าสุดของเขานะคะ ถ้ากัดสีเต็มใบเขาจะแบบนี้เลยนะคะ ส่วนต้นนี้ หลวงตาเมืองนะคะ จำได้ไหมคะนี่ เขาน่าจะทิ้งใบแล้วใบนี้ ตอนนี้มีอยู่4ใบกับอีก1หลอดนะคะตอนแรกเอามามีอยู่2ใบนะคะ ตอนนี้ก็4ใบแต่ว่า ใบใหม่เขาก็จะไม่เข้มนะคะ สีแดงไม่เข้ม นี่ค่ะความด่างไม่เข้มเท่าไหร่ นี่หลวงตามเมือง ยังต้นเล็กอยู่ยังไม่เปลี่ยนกระถางนะคะให้เขาโตก่อน ส่วนต้นนี้ ศรีเบญจรงค์กระดูกขาวต้นนี้เป็นจอมนะคะ เคยผ่าหัวแล้วก็ลูกๆเขาเยอะเลยยังเล็กอยู่ เพราะเจออากาศหนาวเขาจะเจริญเติบโตช้าหน่อยนะคะ นี่ค่ะคน ถ่ายก็ไม่ค่อยได้นำมาให้ชมเท่าไหร่นะคะ3 วันค่อยมาถ่ายทีนึงเพราะว่าอากาศเย็นนะคะ ที่ถ่ายอยู่นี้ก็คือบอนสีในตู้นะคะ ในตู้นำมาถ่ายนอกตู้ให้ได้ชม เพราะว่าถ้าเอาไว้นอกตู้นะคะ จะ เจอลม เจออากาศแห้งนะคะ เขาจะเจริญเติบโตช้าเคยเอาออกมาไว้นอกตู้แล้วแต่ว่า ไม่ประสบความสำเร็จก็คือทิ้งใบไปเสียดายนะคะก็เลยนำกลับเข้าไปเหมือนเดิม ต้นนี้ก็โตแล้วนะคะต้นนี้ มีหัวนะคะแต่ว่าหัวยัง ไม่โตเท่าไหร่ ไม่ได้ผ่านะคะ ปล่อยไว้อย่างนี้แหละชื่นชมความงามของเขา แล้วก็มานี่ต้นนี้ก็แดงเดือดนะคะ นางรากษส ดูความสวยงามของเขานะคะ นี่แหละค่ะนางรากษสนี่ เป็นบอนสีที่ มีความ สวยงามนะคะดู การป้ายของเขานะคะสีแดง แล้วก็อีกซีกนึงก็สีน้ำตาลเข้มนะคะ บอนสีแต่ละใบแต่ละต้นนะคะ เขาจะมีความงามของเขาถามว่า ต้นนี้นะคะ ต้นนี้นะคะก็ป้ายสวยนะคะ เทพเทวฤทธิ์ ป้ายสวยต้นนี้ก็เขียวป้ายแดงนะคะดู ลักษณะคล้ายๆกับนางรากษสแต่ว่า พื้นเขาจะ เขียวนะคะ พื้นเขียว ถามว่าคล้ายชายชนไหมต้นนี้ เหมือนว่าพื้นเนี่ยสีคล้ายๆกับชายชนนะคะ แต่ว่าไม่เหมือนกันนะคะทุกคน ชายชนเขาจะใบ ใหญ่ชายชนใบประมาณนี้เลยประมาณพรรณดาวเลยนะคะแล้วก็มีป้ายแดงนะคะ คล้ายกันนะคะแต่ไม่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะวันนี้ก็ได้นำมา ให้ได้ชมเปรียบเทียบให้ได้ชมกันนะคะก็อยู่ 4-5 ต้นนะคะ ใครสนใจนะคะก็ ลองปลูกดูนะคะว่า ความงามของบอนสีนี่เขามีความสวยงามแตกต่างกันจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นใบ ลักษณะใบทรงใบ หรือว่า ลวดลายบนพื้นใบนะคะ นี่ล่ะค่ะ เห็นความสวยงามของเขาแล้วก็อยากให้ได้ชมกันนะคะ ก็นำมาให้ได้ชมกันแล้วก็การบำรุงดิน ใส่อะไรลงไปนะคะถ้าใครมีใบมะขามนะคะจะดีมากเลยนะคะใบมะขามผสมใบก้ามปู แล้วก็ ผสมปูนขาวกันเชื้อรานะคะหาซื้อได้ทั่วไปตามร้านเกษตรนะคะแล้วก็ มูลไส้เดือนนะคะแบบนี้บอนสีสวยงามแน่นอนนะคะทุกคน ก็คนปลูกบอนสีเนาะก็อยากให้ได้ชมบอนสีสวยๆนะคะ ก็นำมาบอกเล่าสู่กันฟังนี่ก็คือประสบการณ์ตรงนะคะสำหรับ คนปลูกบอนสีเผื่อใครจะ นำไปใช้นะคะ จะได้มีบอนสีสวยๆมาชื่นชมนะคะ ค่ะอากาศหนาวๆนะคะอย่าลืมรักษาสุขภาพ กันให้ดีนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่ามีโรคภัยไข้เจ็บนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ